ด้วยความที่เรากลัวได้กำไรน้อยใช่ไหมคะ บางทีเรามีออเดอร์ที่ถืออยู่ใช่ไหม แล้วเราก็ไปต่อออกหลอตเพิ่ม โค้ชคนนี้แหละ แม่นมากเลย ถ้าเราเทรดตามเนี่ย โอ้โห วันนี้รวยแน่นอน จริงๆแล้วการเทรดมันคือเหมือนเป็นธรรมะเลยนะเนี่ย มีความโลภความโกรธความหลงเนาะ ความรักไม่น่าจะมีไหม ความรักหรือว่ารักโค้ชอย่างนี้หรือเปล่าคะ รักโค้ชคนนี้จังเลย <laughs> อยากจะเทรดตามทุกออเดอร์เลย โค้ชหล่อจังเลย โค้ชสวยจังเลยอะไรเงี้ยหรือเปล่าเอาเป็นว่ามีแค่สำหรับไอรินเนาะ เดี๋ยวบอกทุกคนก่อนว่าอันเนี้ยเป็น topic ของสนามอารมณ์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะมาพัฒนา ไปพร้อมๆกันนะคะ มันเป็นเพียงความคิดเห็น หรือเป็นประสบการณ์ที่ไอรินเนี่ยได้เทรดแล้วก็ได้ดูแลเทรดเดอร์มาประมาณ 4 ปีนะคะ แล้วก็เอามา sharing เป็นความรู้ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนเพื่อนมาเล่าให้เพื่อนฟังเนาะ แต่มันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% ทั้งหมดก็ได้ หรือมันอาจจะถูกทั้งหมดก็ได้นะคะ หรือมันอาจจะถูกใจเรา หรืออาจจะไม่ถูกใจเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ฟังเพื่อ เกิดประโยชน์บางอย่างอะไรเงี้ยให้ตัวเราเองนะคะ ฟังเพื่อเรียนรู้เนาะพัฒนาไปพร้อมกันนะคะ ทีนี้เนี่ย คำว่าอารมณ์เนาะคือไอรินเนี่ยจะยกให้เป็นความโกรธความโลภความโกรธความหลงนะคะ เราเริ่มจาก ความโลภกันก่อนเลยนะคะ ความโลภเนี่ยใครๆก็มีกันทั้งนั้นเลยนะคะ แม้แต่ตัวไอรินเองก็มีเช่นเดียวกันนะ คือเราเข้ามาในตลาด Forex เราเข้ามาเทรดทองคำเทรดคู่เงินนะคะ เราเข้ามาเพื่ออะไร ก็เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะได้เงินใช่ไหม อันนี้เป็นความอยากเนาะ แต่เมื่อเกิดอารมณ์ขึ้นค่ะ เมื่อมันไม่ได้ดั่งใจ เมื่อเทรดไปแล้วอยู่ในห้วงของอารมณ์ต่างๆนะคะ อยู่ในห้วงของแบบโอ้เกิดความโลภขึ้นแล้ว มันจะทำให้เราไม่สามารถ เรียกว่าไม่สามารถควบคุม ความโลภนั้นได้ มันเกิดความโลภขึ้นทันที ในตอนที่เราเห็นว่าโค้ชคนนี้แม่นหรือ เกิดโดนเรียกว่าอุปทานหมู่นะคะ ใครๆเขาก็ buy กัน ใครๆเขาก็เทรดกันนะตอนนี้เลย เดี๋ยวเรา buy มั่งนะคะ อยากจะได้เงินเยอะๆ เดี๋ยววันนี้ถอนกำไรแน่นอนเลยนะคะ เกิดความโลภเกิดขึ้น ความโลภคือออกนอกแผนแล้วนะคะทุกคน คือไม่ได้อยู่ในแผนแล้วว่าฉันสามารถออกหลอตได้เท่านี้ ฉันมีพอร์ต 1,000 เหรียญนะ ออกหลอตได้แค่ 0.10 แต่อาจจะอยากจะได้กำไรเท่ากับคนที่มีพอร์ต 10,000 เหรียญ หรือคนที่มีพอร์ต 3,000 เหรียญนะคะ เนี่ยเกิดความโลภละทำให้เรา overtrade นะคะ เนี่ยอารมณ์ก็คือความโลภของเราเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เราอะค่ะ ลืมเป้าหมายนะคะ พอความโลภเกิดขึ้นเกิดจากการเห็นคนอื่นได้กำไรเยอะกว่า เกิดจากการ bias มั่งแหละว่าไอ้จุดเข้าตรงนี้แหละ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถโอ้โหรวยแน่นอนวันนี้เราก็เลยโลภแล้วก็ overtrade นะคะ แล้วสิ่งที่ตามมามันคืออะไรคะ ใครเคยเจอบ้างสถานการณ์แบบนี้ สถานการณ์ที่ว่า อยากได้กำไรเยอะ แต่ทุนก็มีเท่านี้แหละ แต่เราก็อยากได้เยอะกว่านี้นะคะ เราไม่เพิ่มทุนนะ แต่เราเพิ่มหลอตใครเคยเป็นบ้างคะ เงียบไว้เงียบไว้ไม่ต้องพิมพ์มาว่าเคยเป็นนะคะ แต่ไอรินจะบอกว่าไอรินเนี่ยเคยเป็นค่ะ เคย overtrade นะคะ ทุกวันนี้บางทีก็ยังเป็นอยู่นะ เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะเรารู้สึกว่า เฮ้ยจุดนี้แหละเรามั่นใจมากนะคะ อยากได้เงินเยอะกว่าเดิม ถ้าเราออกหลอตเท่านี้เราจะได้กำไรสัก100 เหรียญเนาะ แต่ถ้าเราเพิ่มหลอตเนี่ยโอ้โห แล้วมันจุดเข้ามันแม่นขนาดนี้ เราจะปล่อยให้โอกาสแบบนี้มันหลุดลอยไปได้ยังไงใช่ไหมคะ เราก็เลย overtrade นะคะ และสุดท้ายค่ะ ทุกครั้งที่เรา overtrade นะคะ เราก็มักจะเจอความไม่น่ารักของโชคชะตาและตลาดนี้ <laughs> ทำให้เรานะคะ ก็ บางทีกราฟมันจะไปในทางที่เราวิเคราะห์ไว้นั่นแหละค่ะ แต่มันจะมีการแบบย่อนิดนึงก่อนนะไม่รู้เป็นอะไร และสุดท้ายค่ะ พอร์ตแตกก่อนนะคะ พอพอร์ตแตกแล้วกราฟขึ้นตามที่เราคาดการไว้เลย มันก็มักจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างนะคะ ลองถามตัวเองดูเคยเจอหรือเปล่านะ แต่ไอรินเนี่ยเคยเจอมาแล้วแน่นอนนะ อันนี้คือความโลภนะคะ ซึ่งความโลภเกิดจากความไม่พอใจ นั่นแหละนะทุกคนนะคะ ต่อไปสนามอารมณ์นะคะ สนามอารมณ์ถัดไปก็คือ ความโกรธใช่ไหมคะ มาพูดถึงความโกรธเนี่ย มันก็โกรธได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ โกรธอะไรได้บ้างคะ โกรธกราฟ โกรธกราฟใช่ไหม โกรธโค้ช ไหนใครเคยโกรธโค้ชบ้างคะ โหที่ผ่านมาเนี่ยพา TP มาตลอดเลย พอวันนี้นะโหเราก็มั่นใจซะด้วยว่า วันเนี้ยโหโค้ชเก่งขนาดนี้วันนี้เราก็เลยตั้งใจออกหลอตเพิ่มเลยนะคะ เพื่อที่จะมาตามโค้ชคนนี้เลย แต่ปรากฏว่า ในวันนั้นโค้ชก็พาเรา SL ซะงั้นนะคะ โกรธโค้ชเลยทีนี้ จากที่จะเอาผ้าสามสีมาผูกโค้ชนะ <laughs> จะเอาน้ำแดงมาไหว้อยู่แล้วนะ วันนี้ไม่เอาแล้วโค้ชคนนี้ นี่ใครเคยเป็นบ้างคะ โอ้ห้องซิกห้องนี้ ไม่ work เลย โกรธ <laughs> โกรธห้องซิก แล้วเราเคยโกรธตัวเองบ้างไหมคะ นี่ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะคะ คือไอรินเนี่ยเคยเป็นทั้งหมดเลยนะ ที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยเคยเป็นหมดเลย เคยเป็นนะคะ และสุดท้ายค่ะ พอเราตั้งสติได้นะคะ ไอรินก็ถามตัวเองว่า แล้วเราเคยถามตัวเองไหม ทำไมถึงไม่มีสติในตอนนั้น เคยโกรธตัวเองไหมเนี่ย ทำไมเราถึงไม่ยอมเรียนรู้ให้มันมากกว่านี้นะคะ ทำไมถึงออกนอกแผนอีกแล้วเนี่ย แทนที่เราจะชี้นิ้วไปที่คนอื่นเนาะ ทำไมเราไม่มามองดูตัวเองว่า เนาะ ทำไมฉันเนี่ยถึงไม่พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ ขนาดนักฟุตบอลนะ เขาจะไปเตะบอลใช่ไหม การแข่งขันเนี่ยแค่ 90 นาทีใช่ไหมคะ นั่นคือสนามจริงที่เขาไปเจอเนาะ แต่ทุกวันนะคะ เขาตื่นมาฝึกฝน ในสนามฝึกฝนของเขาเนี่ย เขาใช้เวลาในสนามนั้นอะมากกว่าสนามจริงซะอีก แล้วเรากลับมาดูตัวเองสิ ก่อนที่จะไปโกรธคนอื่นเนี่ยนะคะ กลับมาดูตัวเองก่อนว่า เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในสนามจริง กับสนามฝึกซ้อม เราอยู่ในสนามอะไรมากกว่ากันคะ คำตอบก็คือ โอ้โห ตอนนั้นเนี่ย เราอยู่ในสนามซ้อมโคตรน้อยเลย โคตรจะน้อยเลย ไม่พัฒนาตัวเองเลย ไม่เข้าเรียนเลยนะคะ ไม่อัปเดตตลาด ไม่ศึกษาก่อนว่าวันนี้จะมีข่าวหรือเปล่า นั่นนู่นนี่ เอาแต่รอคอยความสำเร็จจากคนอื่น รอคอยว่าถ้าโค้ชพาไปทางไหนเราก็จะไปทางนั้นแหละ แล้วถ้ามันผิดทางขึ้นมา ก็จะได้โทษคนอื่นยังไงล่ะ โอ้โห เคยเป็นแบบนั้น พูดแล้วก็เจ็บเหมือนกันนะ เหมือนด่าตัวเองในอดีตนะคะแต่วันนี้เราไม่เป็นแล้ว <laughs> ไม่เป็นแล้วนะคะ ไม่เป็นแล้ว ก็เวลาเกิดอะไรขึ้นค่ะ เกิดความโกรธขึ้น อันนี้ให้รู้ไว้เลยว่า เราอาจจะยังเป็นคนที่พัฒนาตัวเองไม่มากพอ พัฒนาตัวเองในด้านการเทรดยังไม่มากพอ และเราก็เลยแพ้นะคะ และยังพัฒนาด้านจิตใจไม่มากพออีกเช่นเดียวกัน เพราะถ้าเราได้พัฒนาด้านจิตใจมากพอแล้วอะค่ะ เราจะไม่มีทางโกรธคนอื่นเลยนะ หรือต่อให้เราแพ้นะ แม้แต่ตัวเองเราก็จะไม่โกรธ เพราะเราก็จะยอมรับค่ะว่า ตัวเราเองเนี่ย มันก็มีหลง มีลืม มีผิดพลาดกันได้เนาะ เพราะเราเองก็เป็นมนุษย์นะคะ และถ้าเกิดว่าโค้ชเขาพาผิดทางนะคะ โค้ชเขาก็เป็นมนุษย์ค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยนะ เราจะรู้เลยว่าทุกคนไม่มีใครชนะ 100% เพราะไม่มีใครรู้ค่ะว่าตลาดจะไปในทิศทางไหน ไม่มีใครรู้เลย ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องวางใจให้ได้ การวางใจก็คือ เมื่อเราออกออเดอร์ไปแล้ว นะคะ ไม่ว่าจะออกออเดอร์เอง หรือจะตามเครื่องมือ หรือจะตามโค้ชหรือจะตามเพื่อน ไม่ว่าเราจะออกออเดอร์ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เราต้องวางใจค่ะ ออกออเดอร์แล้วก็วางใจเท่านั้น ถ้าเราฝึกจิตมาดีแล้วเราจะวางใจได้ และถ้าเรามีสติมีเป้าหมายที่ชัด เราจะไม่ overtrade พอเราไม่ overtrade เราก็จะวางใจได้ค่ะ เพราะมันเป็นความเสี่ยงที่เรารับได้ เรารู้อยู่แล้วว่า ถ้าแพ้เราจะเสียประมาณกี่เหรียญ พอร์ตไม่แตกแน่นอน เนี่ยเราวางใจได้แล้ว เราตั้ง SL แล้วเรียบร้อยตามแผนที่เราได้วางเอาไว้นะคะ และถ้าเราชนะ เราจะได้กำไรประมาณเท่านี้นะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราไม่เป็นคนที่ฟ้าแล้วปิดค่ะ โอเคไหม ไม่เป็นคนที่ฟ้าแล้วปิดนะคะ และสุดท้ายค่ะ มันจะ TP หรือมันจะ SL เราเนี่ยแหละ คือคนที่ตัดสินใจได้ออกออเดอร์ไปแล้ว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผล อะไรก็ตาม เราเองคือคนที่ตัดสินใจ แล้วก็กดออเดอร์มันด้วยตัวเองนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ ใช้ระบบ Copy Trade อะไรต่างๆนะคะ หรือใช้ EA ในการเทรด ถ้าเกิดว่ามันติดลบ มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ เราก็โทษคนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะอะไร เราเป็นคนตัดสินใจที่จะใช้ Copy Trade นั้นด้วยตัวของเราเอง ไม่มีใครมาบังคับเราเลย เราเป็นคนตัดสินใจที่จะใช้ EA ตัวนั้นด้วยตัวของเราเอง เราเป็นคนโอนเงินจากบัญชีของเราเข้าไปเติมในพอร์ต และ ทำตาม process นั้นๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตัวเราหมดเลย และถ้ามันผิดพลาด กลับมาที่ ความเป็นมนุษย์ของเราค่ะ ไม่ต้องโกรธตัวเองเลย เราเองก็เป็นมนุษย์ มีความผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะคะ อ้าว แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ แล้วถ้าอย่างนี้เราไม่สามารถวางใจกับอะไรได้เลย ไม่มีอะไร 100% เลยสักอย่าง อย่างนี้เราไม่เทรดได้ไหม เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่นะคะ การไม่ทำอะไรเลย มันก็ทำให้เราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ไอรินพูดมาเนี่ย พี่ๆจะไม่ get เลย จะมองไม่เห็นภาพเลย ถ้าพี่ๆไม่เคยเป็นและไม่เคยเทรดเลย ใช่ไหมคะ จะไม่เข้าใจเลยนะคะ ใครที่ไม่เคยเทรดจะไม่รู้หรอกว่า พอมันมีอารมณ์โลภขึ้นมา พอมันโกรธขึ้นมาเนี่ย โหมันต้องจัดการตัวเองยังไงนู่นนี่นั่น เราก็จะไม่เข้าใจเลยเช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเช่นเดียวกันนะคะ และถ้ามันถูกทางล่ะ เราก็ได้กำไรค่ะ แทนที่เงินมันจะอยู่เฉยๆ แล้วก็มี เงินเฟ้อนะคะโหเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี แต่ถ้ามันถูกทางล่ะคะทุกคน ถ้าเราเลือกถูกทำถูก พัฒนาตัวเองทำตัวเองไปในทางที่ถูกที่ควร แล้วเราได้กำไรจากการลงทุนจากการเทรดนี้ มันก็ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะแต่ว่าทุกคนนะคะก็เป็นผู้เลือกนะ เพราะมันคือชีวิตของเรา เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำนั่นเองนะคะ แต่เมื่อไหร่แล้วที่เราลงสนามไปแล้วนะคะ เรา ไม่ว่าจะเกิดความโลภขึ้นแล้วก็ตาม หรือความโกรธขึ้นแล้วก็ตาม เราก็แค่ยอมรับว่ามันได้เกิดขึ้นเนาะ เรามองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราละ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและมันเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่เราก็แค่ไม่เอามันมาใช้กับ ปัจจุบัน และไม่เอาไปคิดจนเกิดความทุกข์ได้ นะคะ มันเกิดขึ้นแล้วก็คือเกิดขึ้นแล้ว ยอมรับแล้วก็ปล่อยวางค่ะ แล้วก็ไปต่อ ถ้าเราไม่อยากจะจบด้วยผลลัพธ์เดิมๆนะคะ เราก็แค่ไม่ทำเหมือนเดิม ไปต่อค่ะ ใช่ค่ะ มันทำยาก มันทำยากมากเลยนะ การที่ไม่ overtrade การที่ไม่โทษใครเลย การที่ไม่โกรธใครเลย ไม่พร่ำบ่นเลย ถ้าเรายังไม่ได้ฝึกฝนมา มันยากมากเลยจริงๆค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่า ถ้าไอรินทำได้ ทุกคนก็ทำได้ ไอรินก็เคยเป็นคนนั้นค่ะ แต่วันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ได้รู้สึกโกรธใครเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องกล่าวโทษใครเลย แล้วก็ให้อภัยตัวเองได้เสมอ ตัดจบอารมณ์นั้นได้ภายในทันที มันเกิดขึ้นแล้วก็คือเกิดขึ้นแล้ว แล้วไปต่อได้ทันทีนะคะ และถ้าพี่ๆสามารถทำได้แบบนี้นะคะ เราจะมีความสุขมากเลยนะ เราจะมีความสุขกับชีวิตมากเลย เพราะเรารู้จักวางใจแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่สามารถทำได้แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย เราคือเพื่อนกันนะ ส่วนใครที่ยังทำไม่ได้ เราก็คือเพื่อนกันเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็พัฒนาไปด้วยกันแบบนี้นะคะ แล้วการพัฒนานะคะ สมมุติว่าเราพัฒนา 1% นะคะ 1 วัน 1% 30 วันก็ 30% แล้วนะ 1 เดือนคือ 30% แล้วนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะ 30 วันก็คือ 0% เหมือนเดิมใช่ไหม นั่นแหละค่ะ การฝึกที่ยากที่สุดมันก็คือการฝึกจิตของเรานั่นแหละ แต่มันฝึกได้ค่ะทุกคน มันฝึกได้ โอเค ผ่านไป 2 อารมณ์แล้วนะ ก็คืออารมณ์โกรธ แล้วก็อารมณ์ลุ่มหลง <laughs> ใช่ไหม อารมณ์ เอ้ย ไม่ใช่ อารมณ์โลภ แล้วก็อารมณ์โกรธนะคะ และสุดท้ายนะคะ ที่ไอรินจะยกมาในวันนี้ก็คือ ความหลงนั่นเอง ใช่ไหม โลภโกรธหลง ใช่ใช่ ความหลงนั่นเองนะคะ ความหลงคือ นี่ อันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน มันจะมีเทรดเดอร์อยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ย ก็เรียกว่าผ่าน สนามอารมณ์ทั้งสองมาได้แล้ว แล้วสุดท้ายค่ะ เขาก็เจอท่าถนัด ที่เขาเทรดแล้วเขาได้กำไรนะคะ โอ้โห ท่านี้ชนะตลอดเลย ได้กำไรเยอะมาก แล้วก็เริ่มมั่นใจในตัวเองค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่ดี แต่มันก็เนี่ยแหละ ก็ด้วยความเป็นมนุษย์เนาะ เราก็จะเริ่มหลงในแผนของตัวเอง หลงในท่าที่ตัวเองทำได้นะคะ บางทีเราก็หลงลืมไปจริงๆว่า เอ้ย แต่มันก็ไม่มีใครที่จะสามารถชนะตลาดได้ 100% นะเว้ย ก็ลืมข้อนั้นไปเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ เริ่มมั่นใจมากขึ้น สุดท้ายก็มันก็จะมีอยู่วันหนึ่งที่ตลาดไม่เป็นใจ ถ้าถนัดเดิมกราฟแบบเดิมค่ะ แต่ทำไม เราแพ้ แล้วก็แพ้ แล้วก็แพ้อยู่นั่นแหละ แล้วไอ้ที่เราเคยทำมาเนี่ย มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห รู้สึกเฟลกับตลาด เฟลกับทุกอย่าง เริ่มหมดเงินไปกับการ โอ้โห พอ เรียกว่า ฉันก็มั่นใจในตัวฉันอะมันทำได้มาตลอด 6 เดือนเลยนะเว้ย ทำไมเดือนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ลูปนี้ก็จะมักเจอในเทรดเดอร์ที่ เทรดมาแล้วระยะหนึ่งอาจจะ 6 เดือน 1 ปีก็ว่าไปนะคะ แต่ต้องชื่นชมก่อนว่า เขาได้ผ่านลูปแรกๆมาแล้วนะ จนมาเจอกับลูปนี้แหละนะคะ และสุดท้ายค่ะ มันจะผ่านไปได้ด้วยอะไรรู้ไหม คือการลดอีโก้ในตัวเอง คือการยอมรับว่า ท่าถนัดของเราท่าเทรดของเราเนี่ย มันก็ไม่สามารถใช้ได้ไปตลอดชีวิตนะเว้ย มันจะมีอยู่สักวันหรือสักช่วงหนึ่งหรือสักเดือนหนึ่งแหละ ที่เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ แล้วเราจะต้องหยุดก่อนในสภาวะตลาดที่เป็นแบบนี้มันไม่เอื้อต่อเทคนิคของเราเลยนะคะ ก็ต้องรู้จักหยุดรู้จักพอรู้จักพักก่อนนะคะถ้าไม่หยุดเลยไม่พักเลยไม่พอเลยโอ้โห งานมาเลยนะมันคือการอยากจะเอาชนะมันคือการลุ่มหลง ในเทคนิคของตัวเองนะคะหลงตัวเองนั่นแหละเอากันง่ายๆเลยก็คือหลงตัวเองนี่แหละนะคะ ซึ่งมันแก้ได้ด้วย เป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแก้ได้ด้วยการลดอีโก้ลดอัตราในตัวเอง เทคนิคของฉันเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ได้ไปตลอดจริงๆแล้วก็ลองไปฟังเทคนิคคนอื่นบ้างสิในวันที่เราแพ้ในสภาวะตลาดแบบนี้ คนอื่นเขาชนะด้วยอะไรนะ ก็ต้องลองไปฟังคนอื่นดูบ้างนะคะนั่นแหละค่ะโอ้โหเรียกว่า3ข้อนี้นะคะในสนามอารมณ์นี้เนี่ย ไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอมาทั้งหมดแล้วบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องราวของ เป็นความเป็นจริงเลยนะ ไอรินเป็นคนหนึ่งนะคะที่เจอเหตุการณ์เหล่านี้ มาหมดแล้วเจอมาหมดแล้วทุกวันนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะถ้ามันเกิดขึ้น เราก็ต้อง เรียนรู้ และยอมรับ ไม่ให้ตัวเองเนี่ยเสียสุขภาพจิตนะคะสิ่งที่รักษาไว้ได้ แล้วก็ทำได้แบบโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเลยมันคือการ อยู่กับตัวเองแล้วก็รักษาจิตตัวเองเนี่ยแหละค่ะ โอเคไหมคะสำหรับ3ข้อนี้ข้อที่1ความโลภนะคะข้อที่2ความโกรธและข้อสุดท้ายก็คือความหลงนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มต้นเทรดยังไม่เคยเจออะไรเลยนะคะยังไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเลยนะคะไอรินก็ขออวยพรนะขอให้ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะได้ไปช่วยให้พี่ๆนะสามารถเทรดทำกำไรในตลาดได้อย่างมีสตินะคะให้เรื่องนี้เนี่ยมันไปช่วยชีวิตพี่ๆได้นะคะในวันที่อยู่กับตลาดจริงโอเคไหมคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะหรือถ้าเกิดเจอแล้วก็ ขอให้จำไว้ว่าเราคือเพื่อนกันนะคะพี่ไม่ได้เป็นคนเดียวและก็ไม่ได้เป็นคนแรกนะคะ มีคนเคยเป็นแบบเราเนี่ยมาเยอะและหนึ่งในนั้นก็คือไอรินก็คือเคยเป็นมาก่อนแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นขอให้วางใจค่ะ ไม่ว่าจะเจอหรือจะไม่เจอเราก็คือเพื่อนกันค่ะมาพัฒนาไปด้วยกันนะคะ